โอ้ โอ้โห โหนี่มัน โอ้ยดูนะนี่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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับวันนี้ผมจะมาผ่าท่อ เอ็น เอส อาร์ ซึ่งเป็นท่อเดิมนะฮะกว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ไม่เคยผ่ามาเลยเดี๋ยวมาดูกันข้างในว่ามันจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ข้างในท่อใบนี้หรือเปล่ามาเริ่มกันเลยครับ ท่อเดิมนี่ข้างในนะมันก็จะมีทั้ง ตะแกรงทั้งแป๊บทั้งอะไรมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ อยากจะรู้ว่าปกติแล้วเวลาเราผ่าท่อเนี่ย มันก็จะมีเหตุผลนะฮะผ่านี่คืออยากจะให้มันโล่งอยากจะให้เสียงมันเพราะ แต่ว่าครั้งนี้ผมอยากจะผ่าดูนะครับว่า ระบบข้างในท่อมันมีอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้ผ่าผ่าตัวท่อรอบหมดแล้วนะแต่ว่ายังยังถอดไม่ออกเพราะว่า มันน่าจะมีอะไรที่มันอยู่ข้างในที่มันยึดอยู่นะครับ โอ้เอาเลื่อยแบบช่วยอีกแรงหนึ่ง ท่อใบนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีได้นะประมาณยี่สิบอ่าตีไปยี่สิบห้าปีแล้วกันเป็นท่อ เอ็น เอส อาร์ นะครับ ทีนี้โอ้โหใช้งานมานานขนาดนี้นี่คือข้างในนี่อยากรู้มากเลยว่าสภาพมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนคลิปนี้ โอ้ ว้าว เริ่มจะเห็นแล้วครับ โอ้ โอ้โห โหนี่มัน โอ้ยดูนะนี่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  โหมัน มันมันซับซ้อนมากเลยนะข้างในนะ เออ เดี๋ยวดูตัว ดูตัวอันอันนี้อันนี้เป็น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 ฝั่งคอท่อมาเอาออกมาดูข้างนอก โอ้ ชัดเลยอันนี้เป็นตัวฝั่งคอท่อนะท่านผู้ชม ก็ดูคราบเขม่านะครับที่มันตกค้างอยู่ ใต้ท้องท่อนะฮะโอ้โหหนาแบบ หนาเตอะเลยอะ นี่ โอเคเดี๋ยวช่างเตรียม เอาอันนี้มาแยงแล้วโอ้โหแล้วฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ มันมีมันมีแป๊บ ที่ว่ายึดไว้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันทำเป็นแป๊บนะฮะทำเป็นแป๊บเพื่อที่จะยึดไอตัวตะแกรงตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตะแกรงแบบดักดักคาบเขม่าอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะให้ช่างแกะออกมาดูว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนปลายผ่ามาจังหวะนี้มันก็จะเจอมันก็เหมือนกับผ่าออกมาตรงกลางพอดีเนาะ
เดี๋ยวเราต้องเลื่อยตรงนี้อีกทีหนึ่ง
อ๋อไปตรงนู้นอีก
เพราะว่ามันจะตรงนี้มันช่องเล็กครับแล้วเขามองไปช่องมาเกาะ
โอ้โอเค
เราต้องเอาไฟปรับ
อ่ะไปดูกันต่อเลยครับ โอ้โห โอ้โหนี่นี่มันเป็นเขม่าจากการเผาไหม้นะครับ ดู เขม่าจากการเผาไหม้นะ นี่เป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อว่ามันจะ มันจะสะสมได้ เยอะขนาดนี้นะ โอ้
เราต้องเป่าแป๊บตรงนี้ทิ้งเลย
ตัวไหนเป่าทิ้งเลย
ตัวเนี้ย ใช่
ปกติเวลาเขาผ่าท่อเขาผ่าเสร็จเขาใส่แป๊บคืนไหม
ไม่ใส่ครับ
อ๋อทำโล่งเลย
ใช่
นี่ ดูการเผาท่อนะฮะโอ้โหนี่ ใครไม่เคยเห็นนะ เนี่ยที่ช่างบอกว่า ต้องมาทำช่วงโอ้โห โอ้โห นี่คือการเผาท่อนะครับ อันนี้คือจะเอาตะแกรงออกใช่ไหม
ใช่ครับเอาตะแกรงออกก่อนเดี๋ยวเรามาเผาอีกใหม่ทีหลัง เหมือนกับเผาในตัวเลยแหละ
สุดยอด ไม่ใช่เรื่องง่าย ว้าว อันนี้คือเผาตะแกรงออก โอ้โห ไอ้ที่ไฟมันลุกข้างในนี่ก็คือน้ำมันนะครับน้ำมันที่แบบ ค้างจากการเผาไหม้ที่มันอยู่ในท่อนะครับ โอ้ โห ถึงกับไฟลุกเลยทีเดียว ลมมาลมมา ดูน้ำมันที่มันค้างอยู่ในท่อนะเยอะมาก คนที่ชอบผ่าท่อก็จะประมาณแบบว่าอยากให้มันโล่งนะครับ เสียงมันก็จะใสขึ้นนะ
ใช่ครับ
สำหรับคนที่ผ่าท่อ
ท่อนานๆใช้นานๆมันเผาไหม้ไม่หมดก็เป็นเขม่า
มันอั้นนะ บางทีมันทำให้มีปัญหาเรื่องเรื่องการขี่เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ท่อที่มันเป็นเป็นท่อเดิมแล้วก็ไม่เคยผ่าท่อเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่ามันอั้น
ส่วนมากจะเป็นพวกรถสองจังหวะ
อ๋อใช่ มันอั้นเนี่ยมันก็ทำให้รถขี่ไม่ออกนะเจอในหลายๆคันนะครับ บางทีไล่แล้วไล่อีกไล่แล้วไล่อีกแต่ปรากฏว่าท่อตันก็ทำให้วิ่งไม่ออกเหมือนกัน สุดยอด
แม่ไม่ใส่พัก
โอ้โหสุดยอด
ที่บ้านนั้นต้องคอยแหมคุณลุงมา
ว่าสิมาน้องกินเลย
โอ้โห เนี่ยนะครับน้ำมันที่มันค้างอยู่ในท่อนะครับ
ครับที่บ้าน
เรียกได้ว่า ไฟไหม้เลยก็ว่าได้นะครับ
หน้าบ้านว่าสิมาน้อง
สำหรับบางคนที่ไม่มีแก๊สนะก็ใช้วิธีเอาแบบเอาเตานี่ไปเผาไฟกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อเอาคราบเขม่าออกนะครับแต่ว่าอันนี้คือใช้วิธีผ่าแล้วก็เอาแก๊สเป่าข้างใน ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ดูเป็นความรู้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน การเผาท่อนะครับ แล้วก็วิธีการผ่าท่อนะครับอันนี้ก็เป็นแบบยุคเก้าสิบเลยนะ ท่อรถเก่าสองจังหวะ โอ้โห ไม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่ว่าจะ ผ่าเองได้นะครับก็ต้อง อาศัยฝีมือแล้วก็ความชำนาญเนาะเพราะว่ามันอยู่กับไฟนะค่อนข้างอันตราย มันไม่ยอมออกสักทีน้ำมันก็ไม่หมดสักที โอ้ย ท่อไหม้แล้วครับ ออกมาแล้ว อันนี้ก็ยังไหม้อยู่เลยอะ เนี่ย โว้ว ว้าวว้าว ยังกับภูเขาไฟ <laughs> ว้าว ยางโหด โอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ เอาทำไมมันพ้นออกมาแบบนั้นน่ะ
เอาลมเป่าครับ
อ๋อ
มันจะตันค่อนข้างเยอะ
สุดยอด
ส่วนมากจะชอบตันตรงนี้แหละ
ไฟยังลุกอยู่เลยนะครับข้างในนะ ดับไปแล้วยังยังยังไม่ดับอีก
ตรงนี้แหละ
ต่อส่วนปลาย
มันชอบตันครับต้องถอดกระเป๋า
ช่างบอกว่ามันมันจะตันอยู่ตรงคอขวดตรงนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูว่าตันจริงหรือเปล่า มาเป่ากันต่อเลย โว้ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นี่แหละครับวิธีการเผาท่อการผ่าท่อนะครับ ไอ้ควันดำๆนี่อะไร
ควันเขม่ามันครับ ถ้าเอาไฟล่อมันก็จะไม่เป็นไม่เป็นควัน
อ๋อ เพราะว่ามันไหม้มันมันเผาไหม้ไปใช่ไหม โอ้โห สุดๆ ใครดูอยู่ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาดูวิธีการผ่าท่อนะครับ แล้วก็ ที่ต้องเผานี่เพราะว่าต้องการเอาเขม่านะฮะที่ตกค้างอยู่ในท่อออกนะครับ เพราะว่าตัวเขม่าก็เป็นสาเหตุทำให้มันอั้นนะฮะรถขี่ไม่ออกนะครับ กว่าจะได้แต่ละท่อนี่ก็โอ้โหผมว่าใช้เวลานะแล้วก็ใช้แก๊สค่อนข้างเยอะเลยแหละเท่าที่ดูแล้วเนี่ย เป่าจนกว่ามันจะมาเผาเผาไหม้หมดนะครับ อันนี้ก็เป่าเป่าเอาตะแกรงออกนะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าคราบน้ำมันคราบเขม่าที่อยู่ข้างในนี้เยอะมากๆ จำเป็นก็จำเป็นต้องเอาออกครับไม่งั้นมันก็เขม่ามันก็จะไม่ออก ตัวนี้เป็นท่อ เอ็น เอส อาร์ Pro Arm นะครับ โอ้โห เห็นได้ว่าน้ำมันที่มันค้างอยู่ข้างในนะครับเยอะมากๆ ว้าว ไฟนะไฟที่เกิดจากน้ำมันนะครับ อ่ะหลังจากเผาแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะก็มาขัด
อัดสีในตัวได้เลยมันร้อนอยู่
ขัดขัดสีไปด้วยแล้วก็ เอ่อเอา พวกคราบเขม่านะที่มันแห้งออกนะครับก็ออกอย่างง่ายดายนะเพราะว่ามันโดนความร้อนไปแล้ว เหตุผลที่ต้องผ่าท่อนะฮะสาเหตุหลักๆส่วนใหญ่แล้วก็คือหนึ่ง อ่าต้องการให้เสียงเพราะนะฮะแน่นอนท่อผ่านี่มันจะโล่งเสียงมันจะใสขึ้น กับสองคือต้องการผ่าเพื่อที่จะเอาเขม่าออกนะครับมันก็มีหลักๆอยู่สองเหตุผลนี่แหละ ถามว่าทำไมถึงอยากผ่าเพราะว่า นะเท่าที่เข้าใจกันอ่าจะได้ทำความสะอาดท่อแล้วก็ตอนนี้ก็จะประกอบกลับเข้าที่เดิม นะครับด้วยการเชื่อมนะฮะกลับเข้าที่เดิม แต่ว่าไอตัวแป๊บตัวตะแกรงที่อยู่ข้างในเราไม่เอาเข้าไปด้วยนะครับ เราก็จะเอาทิ้งไปเลย นะเพราะว่าการที่จะเอาตัวนั้นกลับเข้าไปที่เดิมนี่เป็นเรื่องยากมาก ตอนนี้ก็เชื่อมแล้วครับ เท่าที่ผมเคยเห็นนะ เอ่อเวลาได้รถมามีการผ่าท่อเนี่ยโอ้โหบางบางบางที่นะ มันผ่าขี้เหร่มากเลยนะ <laughs> ปะแบบเหมือนเย็บเสื้อเลยอะ ปะเป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นโอ้โห อันนี้ดูมาดูว่าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับแผลเย็บจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ นี่ ผ่าท่อนะฮะเอาเขม่าออก เอาตะแกรงออกนะครับแล้วก็เชื่อมกลับเข้าที่เดิม เหลืออย่างเดียวเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการทำสีนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วร้อนไหมนี่
รอดอยู่
<laughs> นี่ ผ่าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาดูแผลผ่านะนี่ก็จะอยู่ในแนวตะเข็บเดิมนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปทำสีนะฮะสำหรับท่อใบนี้ ถือว่า วันนี้ เอาวิธีการผ่าท่อนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะยังไงชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหกว่าจะเสร็จกว่าจะได้แต่ละใบใช้เวลาเป็นชั่วโมงจริงๆเสร็จแล้วฮะสำหรับท่อรถเก่ายุคเก้าสิบของเรา หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ